สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading ถ้าท่านใดได้พบเจอคลิปนี้นะคะ มีเกณฑ์ว่าในเร็วๆนี้นะคะ ภายใน 1 สัปดาห์หรือว่าภายใน 1 เดือน มีเกณฑ์ว่าคุณกำลังจะได้พบเจอคู่แท้ที่จะเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูและช่วยเหลือคุณในยามยากลำบากที่สุดณห้วงเวลานี้นะคะ พลังงานของคู่ของคุณจะเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ แล้วก็พลังงานเนี่ยยังออกมาบอกด้วยว่าถ้าคุณทั้งคู่ได้เจอกันน่ะชีวิตคุณน่ะจะค่อนข้างเปลี่ยนไปแบบพลิกชีวิตนะภายในระยะเวลา 1 เดือน แล้วก็ภายใน 1 ปีมีเกณฑ์ว่าจะได้แต่งงานกัน คุณทั้งคู่เนี่ยพลังงานเหมือนเป็นรักแรกพบ พอเจอกันแล้วก็จำกันได้ตั้งแต่แรกเห็นนะคะ ความสัมพันธ์จะพัฒนาแบบลื่นไหล เป็นไปตามครรลองของคู่รักที่ดีนะคะ ที่พึงมีต่อกันนั่นเอง ถ้าท่านใดรู้สึกสื่อถึงคลิปนี้ คลิปนี้เป็นของคุณอย่างแน่นอน 100% เต็มนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานไปพร้อมๆกัน หินมงคลสวยๆ อยู่ที่ Instagram ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่งนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ดูดวงส่วนตัวยังติดต่อแอดมินได้อยู่นะคะ เดี๋ยวแอดมินก็จะเช็คคิวให้ ท่านใดดูไปแล้ว ถ้ายังไม่ถึง 3 เดือนอย่ามาดูซ้ำ เพราะเดี๋ยวดวงจะแหลกนะจ๊ะ ขอเลยนะ ถ้าจะดูซ้ำมาดูได้แต่ต้องดูเรื่องอื่นที่ไม่เคยดูกันมาก่อนนะ บางคนเมคชัวร์ไง ดูเรื่องคู่แล้วจะมาดูซ้ำ อย่าหวังว่าจะเหมือนไม่เหมือน แล้วก็ดีไม่ดีนะ มันจะเพี้ยนเป็นไปทิศทางที่แย่กว่าเดิมด้วย ขอเลยนะคะ เอาล่ะ ติดต่อแอดมินที่ไลน์แอดใต้คลิปนะคะ ก่อนที่จะปิดรับซึ่งเร็วๆนี้แล้วละจ้ะ แล้วก็ไม่เปิดแล้วนะคะ สิ่งใดที่ ได้ทำนายไปหรือใดๆนะคะ ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้าง ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เอาล่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะ ว้าว พลังงานเกี่ยวเนื่องกับ The Sun น่ะ ต้องบอกอย่างนี้นะ ไม่ใช่ว่าอาจารย์ซันน่ะจะมายุให้ชอบต่างชาติ The Sun น่ะ มันเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับชาวต่างชาติ 99.99% อยู่แล้ว มันเป็นไพ่ของต่างชาตินะคะ แต่ถ้าคุณชอบคนไทยด้วยกันน่ะ คุณได้คนไทยแน่นอน แต่เพียงแต่ว่าเขาจะต้องมีบางอย่างที่เกี่ยวเนื่องกับต่างชาติ นะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจของเขาจบเมืองนอก หรืออะไรใดๆก็ตาม แล้วก็อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณเยอะ คนนี้เนื้อคู่คุณจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณเยอะ ก็อาจจะเกือบๆถึง 10 ปีได้ แล้วก็มีความเกี่ยวเนื่องกับชาวราศีสิงห์ด้วยเช่นเดียวกัน ไม่คุณก็เขาอะนะคะ หรือการแต่งงานระหว่างคุณกับเขา การพบเจอกันระหว่างคุณกับเขา จะเกี่ยวเนื่องกับเดือนสิงหาคมนะคะ ถ้าเป็นชาวต่างชาติก็จะลักษณะชัดเลยอ่ะตะโกนอ่ะเป็นต่างชาติแบบตะโกนอ่ะคือผมทองตาฟ้าตาเขียวอะไรอย่างเงี้ยรูปร่างสูงใหญ่สง่างามนะคะแต่ว่าอาจจะอายุน้อยกว่าคุณแต่ว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะมีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าคุณแล้วก็เดอะซันคนคนนี้เป็นเหมือนกับสิ่งใหม่เป็นของขวัญล้ำค่าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มอบให้คุณคนนี้ก็จะมีพรั่งพร้อมอยู่แล้วนะคะด้วยรูปสมบัติคุณสมบัติทรัพย์สมบัติแล้วก็ศีลนะคะปัญญาคนคนนี้มีทุกอย่างพร้อมใครได้ไพ่ใบนี้ตกอยู่ที่คู่ถือว่าได้คู่ที่ดีแบบเกิน 100% เต็มหรือว่าเกินกว่าที่คุณขอพรไว้ด้วยซ้ำนะคะ เอาล่ะเรามาว่ากันด้วยเรื่องของ ในอนาคตระหว่างคุณกับเขาอะนะคะ คือในช่วงนี้ถ้าใคร ประสบปัญหาชีวิตยากลำบากอยู่ คุณอาจจะขอพรว่าขอคู่ให้เข้ามาดูแลช่วยเหลือคุณนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่เวลาที่คุณยากลำบากที่สุด เตรียมรอรับได้เลยเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาให้แน่นอนนะคะตามระยะเวลาที่บอกไว้นะอาจจะแค่1วัน1สัปดาห์ด้วยซ้ำแต่ยังไงไม่เกินเดือนก็ต้องได้เจอคนคนนี้แล้วเพราะพลังงาน1ถ้วยมันเป็นอะไรที่เกิดขึ้นเร็วอยู่ๆสิ่งดีๆก็ปรากฏขึ้นมาทำให้เราคุณรู้สึกประหลาดใจแต่ว่ามีความสุขในเวลาเดียวกัน ไพ่9ถ้วยค่ะมันเป็นไพ่ของความสมหวังไพ่แห่งความอุดมสมบูรณ์นะคะ wish come true นะความฝันความปรารถนาต่างๆจะเป็นจริงเมื่อคุณได้พบเจอกับเขาหรือเธอคนนี้คุณอาจจะต่อสู้มาเยอะ เรียกว่า อาจจะว่ายน้ำอยู่กลางทะเลเพียงลำพังแทบจะหมดแรงแล้วไปต่อไม่ไหวแล้วนะคะก่อนหน้านี้มีมาบ้างแต่มันก็เหมือนเป็นขอนไม้เนาะแต่คนนี้เรือลำใหญ่กู้ชีพมาแล้วเตรียมตัวนะจ๊ะทุกคนเตรียมตัวขึ้นเรือนะ <laughs> นะคะเพราะว่าคนคนนี้เข้ามาแล้วอ่ะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นปลดแอกปลดพันธนาการชีวิตคุณนะคะให้คุณได้มีความสุขสุขสบายสักทีนะคะ แล้วเวลาที่เราเจอคนดีๆแบบนี้เราก็อย่าไปเห็นแก่ตัวกับเขานะเราก็ต้องตอบแทนเขาด้วยความรักด้วยความจริงใจด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะคะ ด้วยความรักทั้งหมดที่มีนะเพราะว่าเขาจะสื่อถึงได้เขาจะสื่อถึงพลังงานเราได้ว่าเรารักเขาจริงหรือว่าเรารักแค่เงินของเขานะอันนี้ต้องระวังนะถามว่าทำไมต้องระวังเพราะคนนี้มั่งคั่งร่ำรวยจริงๆนะคะสมบูรณ์แบบเป็นเดอะซันมาพร้อมเหรียญขนาบข้างด้วย9ถ้วยก็คือ เป็นคนที่ฐานะพรั่งพร้อมนะคะด้วยทรัพย์สมบัติจริงๆนะที่จะเข้ามาในชีวิต เดี๋ยวนี้มีเยอะแยะไปค่ะอายุน้อยร้อยล้านเนาะไม่ไกลเกินจริงเพราะคนคนนี้เนี่ยเขามีธุรกิจส่วนตัวที่เกี่ยวเนื่องกับโลกออนไลน์สูงแล้วก็อาจจะมีหลายตัวทำให้เขาเป็นคนที่มีอิสรภาพขออภัยค่ะ <laughs> อาจารย์ซันลิ้นพันทำไมก่อนทำให้เขาเป็นคนที่มีอิสรภาพทางการเงินและเวลานะคะนั่งเครื่องบินนั่งรถนะชิลๆนะคะ First class ว่าไปคุณผู้ชายคุณก็ได้คุณผู้หญิงที่เก่งและแกร่งทำงานเก่งเหมือนผู้ชายแต่ว่ามีความอ่อนหวานในแบบกุลสตรี 100% คุณน่ะจะหลงเขามากเลยแล้วก็คงจะไม่อยากปล่อยไปไหนนะเพราะหายากผู้หญิงที่มีคุณลักษณะแบบนี้รูปร่างหน้าตาสวยหล่อนะ บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่ามันสวยหล่อเหมือนดาราคนโปรดที่เราชอบวะประมาณนี้นะคะเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มอบให้ตามสิ่งที่เราชอบตามสิ่งที่เราปรารถนาตามที่หัวใจเราใฝ่ฝันแล้วก็เรียกร้องนะคะปรารถนาที่จะได้เจอนะคุณก็จะได้เจอนะคะ ขออภัยด้วยนะขออาจารย์ขออนุญาตขยับกล้องนิดนึงนะกล้องเป็นไรวูบวาบแหมคือไพ่มันก็ดีซะด้วยเราก็ไม่อยากที่จะยุติและอ่านใหม่นะคะขออภัยกับแสงวูบวาบนิดนึงนะเอาละหายละทีนี้เรามาว่ากันต่อนะดูซิว่าหนทางระหว่างคุณกับเขาเนี่ยการเจอกันมันจะเป็นยังไงเนาะที่ไหนอย่างไรบ้างนะคะ ดูหนทางระหว่างคุณกับเขากันหน่อย สามเหรียญคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณคุยอยู่ด้วยแล้วก็ได้นะคะหรืออาจจะมีคนนะคะแนะนำให้คุณทั้งคู่ขออภัยค่ะให้คุณทั้งคู่ได้รู้จักกันหรือคุณอาจจะรู้จักคนคนนี้ผ่านทางสื่อโซเชียลหาคู่นะคะนะเขาอ่านโปรไฟล์คุณแล้วเขารู้สึกโอ้ชอบผู้หญิงผู้ชายคนนี้ยังไงจะต้องเอามาไว้ในชีวิตให้ได้นะคะประมาณนี้พลังงานยังคงเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุดินด้วยเช่นเดียวกันพฤษภกันแล้วก็มังกรนะคะ ทีนี้เนี่ยพลังงานอ่ะมันออกมาเป็นหนึ่งถ้วยการเจอกันอ่ะ ยังไงมันก็จะต้องมีเหตุที่จะได้แต่งงานแน่ๆนะคะมีเหตุที่จะต้องได้แต่งงานได้สร้างครอบครัวอยู่แล้วในอนาคต สังเกตยังไงว่าจะใช่คนคนนี้หรือเปล่านะคะสังเกตง่ายๆก็คือคนคนนี้พอเจอกันแล้วอะค่ะเขาจะชัดเจนกับคุณแต่แรกแล้วก็อาจจะอยากขอดูแลคุณตั้งแต่แรกเลยก็ได้นะคะ เป็นความรู้สึกที่คุณอาจจะรู้สึก ว้าวประหลาดใจนะคะไพ่เหรียญขึ้นอีกแล้วนะคะ มีเกณฑ์ว่าเมื่อคุณทั้งคู่ได้เจอกันการสานสัมพันธ์จะระยะเวลาอยู่ประมาณ 7-8 เดือนขึ้นไปความสัมพันธ์มันจะเป็นไปได้ด้วยดีแล้วก็บวกไปอีก 7-8 เดือนนะคุณก็ถึงจะได้แต่งงานกันก็สิริรวมแล้วน่าจะอยู่ที่ประมาณ1ปีกว่าๆถึง2ปีคุณทั้งคู่ก็ได้ลงเอยได้อยู่ร่วมกันได้สร้างครอบครัวร่วมกัน ถามว่าแต่งงานแล้วมีเกณฑ์จะได้ เปลี่ยนถิ่นฐานไปอยู่ต่างประเทศไหมไพ่เป็น The Sun มีเกณฑ์อยู่แล้ว 100% เต็มที่คุณจะได้ไปอยู่ต่างประเทศ แต่ถ้าใครได้คู่เป็นคนไทยคุณก็จะได้ท่องเที่ยวต่างประเทศขออภัยค่ะ ท่องเที่ยวต่างประเทศแบบฉ่ำๆนะคะ เพราะว่าคู่ของคุณอย่างที่บอกแหละ เขาก็ค่อนข้างที่จะทำงานที่เกี่ยวเนื่องกับ การต่างชาตินะคะ ดังนั้นนั่นหมายความว่าคุณอาจจะได้เป็นคนที่โชคดีนะ แต่งงานแล้วก็ได้เหมือนกับท่องเที่ยวรอบโลกไปกับคนที่เรารักนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นความฝันของใครหลายๆคนในที่นี้ก็เป็นไปได้นะคะ แต่อย่างที่บอกแหละ ก็ทำใจหน่อยเนื้อคู่ของคุณหนนี้เนี่ย ก็คงจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณมากๆเลยทีเดียวนะ มันถึง 10 ปีได้เหมือนกันนะคะ แล้วแถมก็ยิ่งอยู่ด้วยกันก็ยิ่งรักกันนะยิ่งคลั่งรักหนักกว่าเดิมที่ขออนุญาตปิดไว้นะ ตายแล้วมันมีภาพโป๊งไงเดี๋ยวโดนอีกนะฮะเดี๋ยวโดนรายงานความไม่เหมาะสมจ้าเอาล่ะเราปิดไว้อย่างนี้น่าจะช่วยได้เยอะ <laughs> เอาล่ะ ยิ่งอยู่ด้วยกันจะยิ่งรักกันมากขึ้นนะคะ เขาค่อนข้างจะคลั่งรัก แล้วก็ถ้ามีจุดด้อยตรงไหนเกี่ยวกับตัวเขาหรอ จุดด้อยของเขาก็คือนี่แหละ The Devil ความขี้หึง ความคลั่งรัก ความขี้หึงที่ในอนาคตอยู่ด้วยกันก็อาจจะต้องมีการพูดคุย การปรับความเข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะ หลายๆท่านก็จะโชคดีมากๆเลย คือเขาอาจจะ ช่วยเหลือคุณเรื่องภาระพันธะผูกพันต่างๆทางการเงิน แล้วก็ยังช่วยเหลือดูแลพ่อแม่พี่ครอบครัวของคุณนะคะ พี่น้องไม่อยากให้มารวมอะนะ ฝากไปนิดนึงนะ บางทีเราก็สงสารคู่ของเรานะ พี่น้องบางครั้งอะถ้าเขาให้เขาพึ่งตัวเองให้ได้เยอะๆก่อนนะ เราอย่าเพิ่งไป เป็นนักบุญใจกล้าช่วยเหลืออะไรเยอะแยะนะ เพราะว่าครอบครัวพังเพราะมีพี่น้องมันก็มีส่วนเหมือนกันนะคะ แต่ว่าพ่อแม่เนี่ยไม่เถียงหรอกเพราะนี่เป็นคุณพ่อคุณแม่ของเราเนาะ แล้วก็ลูกก็เป็นลูกของเรานะ ใครที่เป็นคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะ ไพ่มันเกี่ยวกับเด็กอะเนาะ เขาก็จะดูแล take care ลูกเราเหมือนกับที่เรารัก แล้วก็ดูแลลูกของเราด้วยนั่นเองนะคะ ปลายทางถามว่าจบสวยไหมดูไพ่สิคะว่าสวยแค่ไหน แล้วจะไม่ให้จบสวยได้อย่างไรนะคะ จงมีความเชื่อมั่น keep going ค่ะ ก้าวต่อไป ก้าวต่อไป ไม่ต้องหวั่นไหว เหนื่อยก็พัก เศร้าก็ร้องไห้ ท้อถอย <laughs> อยากระบายก็กรี๊ดบ้าง แต่ว่าเราจะต้อง ก้าวต่อไปเพื่อความฝันของเราจะได้สำเร็จ ใครอยู่เว็บเดทแล้วก็อยู่ต่อไปเพราะเดี๋ยวจะได้เจอ เว็บเดทไหนที่ไม่เข้าท่าตัดออกแล้วก็ reboot ใหม่ สมัครใหม่นะคะ refresh ใหม่ทุกครั้งนะคะ แต่บางเว็บไม่ได้นะ เดี๋ยวโดนปิดกั้นเพราะว่าจะเป็นเหมือนกับ พวก บางทีเว็บเขาคิดว่าเราอาจจะเป็นพวก AI เนาะมาสมัครเพื่อหลอกเงินอะไรแบบนี้บางเว็บก็ปิดแล้วสมัครใหม่ได้บางเว็บก็ไม่ได้นะคะ ดังนั้นก็ศึกษาหาข้อมูลให้ดี นะคะแล้วก็ในเคสที่อาจจะมีใครมาชวนไปสถานที่ แปลกๆแต่มันน่าสนใจเนาะอะไรอย่างเงี้ยสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ภูเก็ตพังงาอะไรใดๆก็ไปซะหน่อยเดี๋ยวก็คงจะได้เจอกันนะคะประมาณนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกับคู่แท้ที่จะเข้ามาดูแลอุปถัมภ์ค้ำชูพร้อมกับนะคะช่วยปลดพันธนาการทางชีวิตของคุณด้วยนะปลดพันธนาการช่วยเหลือคุณในเรื่องภาระต่างๆนะช่วยทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อเจอเขาแล้วขอให้เก็บรักษาเพชรเม็ดงามนี้ไว้คุณผู้ชายก็คุณจะได้คุณผู้หญิงที่แบบ ดูแลคุณดีมากๆแล้วก็ไม่ได้ทำตัวให้คุณรู้สึกหนักอกหนักใจอะไรเลยนะคะเป็นคุณแม่ที่ดีแล้วก็เป็นภรรยาที่ดีด้วยในอนาคตนะคะก็ขอให้ได้ เจอกันในเร็ววันนะคะเอาละหน้าที่จะบอกครบถ้วนแล้วอาชีพบอกแล้วอายุรูปร่างหน้าตาบอกแล้วนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามา สอบถามข้อความจาก Universe กัน ถึงคลิปที่ยอดเยี่ยมคลิปนี้นะคะขอให้ทุกท่าน ประสบความสำเร็จอย่าลืมส่งข่าวมาบอกอาจารย์ชันบ้างนะแล้วก็ มีแฟนมิตรอย่าลืมมาเจอกันเนอะ เอาละ ข้อความที่1เอาสัก3ก่อนเนาะ2แล้วก็3ดูซิว่า Universe มีอะไรอยากจะบอกเนาะ <coughs> โอ้โห The Sun ขึ้นคู่จะเอายังไงก่อน The Sun ขึ้นคู่จะเอายังไงก่อน ฟ้าหลังฝนงามตาเสมอนะคะ อะไรที่หนักก็จะผ่อนคลายหายไปกลายเป็นเบา นะคะโล่งโปร่งสบาย มีความสุขอบอุ่นมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะคะ เตรียมเลยนะเตรียมมีความสุขใช้ชีวิตในแบบที่คุณปรารถนา ความรักการเดินทางการท่องเที่ยวรอบโลกกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแต่ถ้าใครบอกว่าอาจารย์หนูไม่ชอบท่องเที่ยวรอบโลกก็เที่ยวทั่วประเทศไทยเรานั่นแหละ <laughs> นะคะเห็นไหมยังไงก็หนีไม่พ้นเร็วนี้คุณจะมีเกณฑ์การได้ออกเดทกับคู่แท้ นะคะ ไม่ว่าจะมาจากแดนไกลหรือเป็นคนไทยแต่มีนิสัยที่ติดต่างชาติอายุน้อยใดๆก็ตามขอให้สิ่งต่างๆที่งดงามเหล่านี้เกิดขึ้นกับคุณทุกๆท่านเลยพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ